หนูชอบดูมากหนูดูตลอด
มันเพลินด้วย
ฟิลเตอร์ช่วยชีวิตทุกๆคนเลย
ของจริงคือไปบ้าน
ของจริงคือวิ่งตะลงทะเลค่ะ
คือหวานแต่กิน
คนเข้ากลุ่ม
ไหน
จำไม่ได้เลย
5,800 แล้วค่ะ
ใช่
หวานมาก
โอ้เลิศ
จำไม่ได้จริงๆนะแบบแรก
ค่ะ
นี่คือใครพี่อยู่ โอ้ยคือคนละคน
ช่วยชีวิต
อืม
อุ้ยเกินไปบอ
ค่ะ
อาจารย์
หนูบอกเป็นหยังคนเฮาก็เป็นแบบนั้น แต่มันสวยมันโอเคนะมันดูสบายใจ ได้เที่ยวตลอดได้กินของอร่อยตลอด หนูกินเสร็จแล้วนะคะ อันนี้พี่ยานะคะแต่ว่าไปเขาไปไหน ว่ากินไปจะเสีย
พรุ่งนี้ทำอะไรดีนะ
แต่ว่างกลางนะจ๊ะ
ไปนะ
อย่าว่า
ก็จะไปหอด ก็จะผมว่าตก
แต่คำนี้กับแฟนคลับก็ชอบนะคือเที่ยวแบบเรียวๆ
วันนี้สนุกมากอยู่นะ
บอกในกลุ่มไหม
อืม
สนุกตอนที่ว่าเราไปนั่งเรือนั่นแหละเรือโคงเคงโคงเคง
มันบูสเอเนจีเนาะ
คือบึ้ดจำบึ้ดจำบึ้ดจำบึ้ดเออา
แล้วเขาก็ร้องเพลงเราได้แบบเลิศอ่ะมัน entertain แบบดี
บอกตอนฉันอินดูตลอดแต่ละคนไหม
เพลงเกาหลีค่ะ
ว่า คือว่าเห็นนักร้องเขาลองแนวว่าเห็นเพลงเขาเข้าเลื่อนนะ นักร้องไทย
เออสีของเพลงอย่างแบบเอามาถึงร้องเพลงเมลอนนะเมลอนเมลอนเมลอนเลย
เขาร้องทรงอย่างแบดแซดอย่าง
ไม่พวกเพลงเวียดนามเขากับมวลเนี่ยหมายถึงว่าแบบกับ
ค่ะ
ดุ้งดิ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 ้งนะแม่
จริงจริงจริงตั้ง
เออ
เออมันก็ของเขาเลยนะ
ตอนมาเปิดเพลงแฟนแนวใดนี่แบบร้อยหลดอ่ะ
กับเมลอนแม่เมลอนลองอยู่เบิดข้าง
มาขั้นไหนมีคนเตรียมอยู่ดิ
ลองเบอร์ตัวคืออย่างข้าม
เตรียมเหรอ
แฟนแนวไหนก็เราจอดปุ๊บแฟนแนวไหนขึ้นเลย
มันพอดีโพด
ไม่มันพอดี
พี่ไก่น่าจะนั่นอยู่
เตรียมไว้
หรอ หรอ
มันพอดีโพด
เออจะมาเองปัง
แต่ว่าเป็นการ impress ไง
แล้วเราทัวร์คนที่ไม่ลงเพลงดับก่อนแล้วค่อยเริ่มใหม่ไหมลงมาค่อยเริ่มใหม่ไหม
เป็น impress ลูก
ใช่
ก็น่าประทับใจ
เลิศอยู่
สวัสดีทุกคนนะคะ
เอายัง
เอาอันนี้ ใส่แกง
เอาปลาเนี่ยขอชิมปลาหน่อย
โอ้เราว่าขับเราว่าเฮียเราว่าเฮีย
เอาไป
เขียวขึ้น
ป้าไหนอ่ะ
ลูกสาว
บาลาบีเตี้ย ที่ก็ต้องแบบ
อยากลองสดน้ำ
โทรศัพท์ไม่
หวานหวานเลยเหรอ
โทรศัพท์ฉันไม่
เป็นน้องโมน้องโมมาแล้ว
สิ่งที่หนูจะแต่งว่า ตอนคุยเก่งไม่ชอบขอบคุณค่ะ ไม่ได้คุยกัน
อันนี้น้ำชาพี่น้องชาแบบว่าชาอีดี
ชาแบบชาแบบชาจริงๆนะคะทุกคน
ชา ชาลิ้นชาปาก
ถ้าแบบเบียร์
ถ้าไม่ชอบปาก
ชาปานากิน
ที่สังเกตเห็นกาแฟที่คือเขาใช้น้ำแข็งมาหน่อยๆน้ำแข็งหน่อยๆแล้วก็ใช้น้ำไป แล้วก็กาแฟ มืด
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับแต่ละโตนะครับ
เอาที่จังเลย อ่า โอ้โห เป็นไงบ้างตัวนี้กับข้าว น้องอันนี้กับข้าวเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
เออสดชื่นไหมนี่ energy นะ
แต่ว่า อยาก
นะ
บ่ได้นอนค่ะเพราะว่า
คือกัน ปลาทูน้อย
อาจจะ energy
ปลาทูน้อยยังยิ้มอยู่นะ ยูริกับข้าวเป็นไงบ้าง แต่ว่าครับ เต็มที่
เอาลูก
กินแล้วครับ
ขอบคุณครับ
แม่กับข้าวเป็นไงบ้างครับแม่
ข้าวคือถือว่าอร่อยนะคะถือว่าโอเคเลยนะคะ ใครอยากทานเผ็ดก็เพิ่มพริกเพิ่มกระเทียมตรงนี้
อ๋อ
ก็ตามฉบับของเวียดนามนะคะ แต่ให้ออกแบบรสชาติแบบต้มยำกุ้งก็ไม่ใช่นะคะมันเป็นแบบ ก็คือโอเคพออยากทานเผ็ดเราก็เพิ่มพริกเพิ่มอะไรได้ ก็เสร็จแล้วก็ถือโอเค
ครับ
ปลา
อันนี้ นักร้องโปรเจกต์ซี่ อุ้ย นี่ฮะ
จิ้งเจ้า
มันยังอีก
ขอจิ้งเจ้าจิ้งเจ้าค่ะ
จิ้งแจว
มาเด้อค่ะทุกคน
สิไปจีนแล้ว
อันโมเมนเบียร์
น้ำอะไรนะ
น้ำชา
น้ำชา
เป็นชาอูหลงที่คัดมาพิเศษ สวัสดีเย็นซีทุกท่านนะคะแต่สิว่ายังไงกิน
ปาดคนเบิ่ง4,000 กว่า
อาหารอร่อยมาก
อุ้ย น่าอร่อยมากนะครับนี่เป็นตัวแอดมินของเรา
ไปกินกุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่มาก
ยอดเลย โต๊ะ แม่ครับมี
โอนตังมาให้จากเกาหลี FC เกาหลี
เป็นไงครับกับข้าว ว้าว ขอบคุณ ใครครับขอบคุณ FC หน่อยขอบคุณ FC หน่อยมี FC โอนตังมาให้นะครับพี่เก๋ไก่นะครับ
จริงมีเยอะกว่านี้แต่พี่เพิ่งขออนุญาตเขาพี่ก็เลยอนุญาตให้เขาโอน
จากเกาหลีเลยเกาหลีโอนมาเวียดนามเลยทีเดียว เป็นจังไดครับ
มีรสชาติขึ้น ตอนเช้าเนี่ย มีรสชาติขึ้นแต่พรุ่งนี้จะไปกินข้าวจี่ปาเต๊ะเดี๋ยวจะพายูนิไปกินกับทาง เคยกินข้าวจี่ปาเต๊ะ
โอ้ เวียดนามก็มีข้าวจี
ข้าวจี่ปาเต๊ะคำว่าข้าวจี่เขาเนี่ยเราคิดว่าเป็นข้าวนะข้าวจี่แบบบ้านเราไม่ใช่นะข้าวจี่ปาเต๊ะก็คือ เป็น เบอร์เกอร์ที่เขาเอามา adapt ใหม่ ย่าเคยเห็นขนมปังแข็งๆมองใหญ่ๆก่อน
อ่า
เขาจะผ่าครึ่งใช่ไหมเขาก็จะย่างให้เป็นแล้วผ่าครึ่ง
อ๋อ
แต่ละชิ้นมีเศษบักฮุ่งเป็นส่วนผสมแล้วก็มีใส่นั่นใส่นี่แบบที่ประเทศลาวอันเดียวกันเขาเรียกข้าวจี่ปาเต๊ะอร่อยมาก
พี่เหวินเป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุกครับผมมีความสุขครับ
เมื่อยบอเมื่อยบอ
พวกเลยครับผมพอหยิบอยู่เรื่องเครื่องแล้วแต่ว่า หยิบกับพวกอิ่มมาได้หรอกพี่น้องเพราะกำลังสิหยิบเดี๋ยวจะเป็นเสียง
ตื่นแล้วค่ะ
เสียงคนอยู่ข้างๆไหม
ไม่แล้ว
ปาด จากใครครับนี่จากใครครับพี่แอนนี่ พี่แอนนะครับจากใครครับ อันนี้ใคร FC เกาหลีโอนมาให้น้องยูรินะครับ พี่อะไรนะครับพี่อะไรนะ พี่ อ๋อขอบคุณครับ
สุดยอด
ครับ
กำลังว่าสิรับแซ่บๆครับนี่ถามพี่อุ้ยให้แล้วเป็นยัง
เฮ้ยเป็น
แซ่บกระโมง
คือเรานอนแสบกระโม
เสียงกลนั่นขับเครื่องพี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้เดียวกลเนี่ยขอผมอยู่ใหญ่
โอ
นะครับผมได้หยิบเรื่องเครื่องข้าวนึงพี่อุ้ยได้หยิบหลายกระโมงนะครับผม้
้ โอ
ลงเครื่องมากกับมวนอย่างเดียวครับผมยิ่งเหนื่อยเลยครับ
นอนแสบกระโมเลย
เบิร์กาแฟไปทางแก้วผมเลยกาแฟเวียดนามอร่อยมาก
อร่อยมาก
แก้ว
ใช่พี่เหวินกินกาแฟเวียดนาม
สินอนรับมันสินอนรับบอ
เจ้าสิรับจังไหนมือนี้
จะสิรับจังได ผมอิ่มสเต็กฟูชินจังผมกินอะไรไม่ได้เลยวันนี้
เอาอิ่มแบบว่าพี่ย่า
อิ่มแห้ง
คอยก็อิ่มแต่ว่าคอยก็ต้องกินเพราะว่ายังมาแรงประหยัดไปอยู่ ก็ต้องอัดไว้
เป็นยังไงครับกับข้าวครับฟูชินจังครับ
มื้อนี้ถือว่าโอเคเต็ม10ให้10เพราะว่ามันมีอาหารที่เรากินได้ แต่ว่า ต้มยำข้าวเจ้าเนี่ยมันจะบรสชาติจัดๆคือคนไทยเนาะ
แม่น
คนไทยสิจืดเปรี้ยวเค็มประมาณนี้เผ็ด
ต้ม
แต่ว่า คือมันจะเป็นรสชาติแบบบ่ค่อยได้รสชาติปานใด แล้วก็แต่ว่ามีแก้วน้ำโอเคให้น้ำพริก
ต้มยำเขาเจ้าใส่ฮอดบักนัด
จาก แม่ครับต้มยำของน้ำไม่หอดไอ้พูดบอกบอลบอกเอิญ
อ๋อ
แม่นครับเป็นพูดเป็นบอลตอน
ออกหวานๆเนาะ
แม่น
ครับ โอ้ กับข้าวเป็นยังไงบ้างครับพี่แม็ก
อร่อยครับมี
อร่อยไหมครับตัวนี้อร่อยไหม
คือได้เยอะมากอันนี้มาแบบ
ได้เยอะมาก
เพื่ออะไร
กินไม่หมดเลย
ไม่แล้วโต๊ะนี้ไม่ใช่นะโต๊ะนี้ กินน้อย กินน้อยแต่กับข้าวอร่อย
อร่อยมาก
ต้ม
เจอผมชอบผัดผักตั้งแต่ผัดผักบุ้งเมื่อเช้าแล้ว
ข้าวต้ม
น่าจะมีข้าวต้มนะกินกับข้าวต้มอร่อยเลย วันนี้นะครับ แม่แซมก็ไปแอวผู้บ่าวขายโรตี ก็ขายพิซซ่า <laughs> มันเหมือนโรตี <laughs> มันเหมือนโรตีแม่ พัดเพียนนี่คือเป็นตาแสบแท้ อร่อยมาก นักประดาน้ำ นักประดาน้ำสาว ไม่ใช่จอบเปื่อว่าไปว่า พรุ่งนี้จะเป็นลุกอะไรรอติดตามเนาะครับโอ้คืนนี้นี่คืนนี้จะเป็นลุกอะไร ลุกนั่งก่อนตอนนี้นะ ลุกขึ้นไม่นอน บ้าวโสดรีวิวนะครับทางสปป.ลาว กับเขาเป็นยังไง
โดย แนวอยากแนวกิน
เนาะอยากแนวกิน มันคือทางบ้านเขาบอก
คือเลยจะมีแบบว่า อาหารจากอาหารแบบทะเล ผักที่แบบว่า สิผัดกับผัดสิทอดกับทอดแต่เป็นก้ำกึ่ง
เป็นมันลวกๆเนาะ
เป็นสิลวกกับบ่ลวก
สิลวกกับบ่ลวก
โดยแบบว่าเป็นแนวใหม่เป็นแบบแปลกใหม่
โอ้ บ่เคยพอเนาะ
บ่เคยพอแล้ว ที่นี่คือเขาดูแลแบบ บริการ
เขาเทบัวลงเลยเนาะ
บัว หม้อกับหม้อใหญ่ เอามาเฮ็ดงานบุญได้เลยพี่น้องแซ่บหลาย
แซ่บหลายเนาะ
แซ่บหลาย
แมลงกับเบยเวียดนาม เบยบ่
เบยเวียดนามแบบ จะเอาแค่น้อย
แน่น้อยพอเนาะ
แล้วบ่ตื่นเลย จะเอาแค่แบบว่า
เบาๆพอเนาะ
เบาๆนอนหลับ
พอนอนหลับเนาะ
หลับ
เป็นเรื่องเป็นราวนะ
เป็นราว
คุณครูบิกกี้ยายฟังมาทางพี่แล้วครับพี่น้อง โอ้ครับ
เขาคิดบวกเพิ่มไหม
ให้เขาบวกเพิ่มนะ กินข้าวอิ่มแล้วเราก็จะเข้าที่พักนะคะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็จะมี กิจกรรมตอนเย็นอีก นิดนึงนะครับ แล้วก็จะแยกย้ายกันไปพักผ่อน รอติดตามนะครับ คือมีซ่องขาวเนาะมาแต่งานบุญงาน ทางใดเนาะ มันป่าปาบ่ เอาไปให้เอาไปวัดเด้บ่แม่นเอามาใส่
โอ้ยายกับ
เบิ่งในโอ้ยพี่น้องแกซ่องขาวแล้ว
ไปซอยงานเขาไปซอยงานเขาเขาให้ต้องมาก
อ๋อ
นี่แหละช่วงกินเขา
เด็กพ่อกินข้าวกินปลาเนาะ
หนูได้ฉายาใหม่เหรอเด้
ได้อยู่อะไรวะ
หนูได้ฉายาใหม่ว่า
สายยัง
น้องแอนนี่โนมูวี่
โนมูบี มีโนยังบ่นี่ ตอนนี้ไม่มีโน
ปกติ
ตอนนี้ปกติโนมูวี่เนาะ ไม่เอาหนัง ไม่เอาหนัง โอเคได้มันได้ ไปน้ำจิ้มโอ้ไป <laughs> เวียดนามต้องพกน้ำจิ้มซีฟู้ดไปด้วยใช่ครับถูกต้องครับ <laughs> แต่แซ่บครับเพื่อนไอเดอร์ทุกคนแซ่บแห้งครับ อร่อยมากเนาะพรุ่งนี้เราจะไปอะไรบ้างพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้า8 โมงเอ้ย9 โมงเช้านัดกันที่บานาฮิลนะคะ เราจะนั่งกระเช้าลอยฟ้าไป
แล้วก็เอาแม่เพียนโยนลงมา
ยาวที่สุดในโลกโอ้ยไม่ลงหรอก
<laughs>
นั่งกระเช้าลอยฟ้าที่สูงที่สุดแล้วก็ยาวที่สุดในโลก
นะ
ขึ้นไปบนเมืองบานาฮิล
อื
และเราจะ
มเมืองบาดาล
เมืองปารีส
เออเมืองปารีส
และเราจะมาเจอกันข้างล่างอีก4 โมงเย็นนะคะ เราจะติดอยู่นู่น4 โมงเย็น มโนค่ะ
เอามีแต่ผู้แก่ซ่องข่าวเลยครับวันนี้ เป็นแต่ผู้ไปงานบุญงานอย่างมาเนาะ
โมเมนอันเรื่องจะฟ้ามามัน
ปาดแม่แซมมาเวียดนามมือเดียวมีเงินเป็นล้านพี่น้อง ใส่เงินเบิดไปล้านแล้ว
เมื่อนี้เบิร์ดไป500,000แล้วค่ะ
เบิดเท่าไหร่ครับ
เบิร์ดไป500,000 แล้ว
ปาด
เอาของวันทีเดียวกับหาเงิน
ใช่ครับ ระวังลิงก์มิจฉาชีพนะครับส่งลิงก์ดู
ค่ะ
ในนี้เขาบอกว่าระวังมิจฉาชีพระวังลิงก์มิจฉาชีพนี่เลย
อ๋อ
ดูเลขบัญชีดูอะไรดีนะครับก่อนโอน
เรา ทางเพจของเราจะไม่ทักหาลูกค้านะคะจะเป็นลูกค้า add มาหาเราเองนะคะทักจิ้มที่ปักหมุดได้เลย
ใช่ปักหมุด
ส่วนใครที่ add ไปหานะ
ปัก ในลิงก์ตรงนี้ปักไปได้เลย
อะไรในเพจใช่ในเพจ
ใช่ใช่เลยในตัวเอง
จิ้มโปรไฟล์ได้เลย
จิ้มลิงก์เลยนะครับจิ้มลิงก์เลยนะครับ
เงาะ
เสียบคู่เป็นคู่บิกินี่ครับ
แม่น
นี่คือรัก
จะเล่าให้ฟัง
นักรีวิว
นี่เป็นคนที่ไปที่ไหนจะกินอาหารของที่นั่นแล้วก็จะให้รู้ว่า พื้นที่ของแต่ละที่อะ รสลิ้นไม่เหมือนกันมันจะอร่อยในแบบที่เขาอร่อย
ถูก
งั้นเราไม่สามารถเอาความอร่อยของอาหารไทย ไปตัดสินของอาหารอื่นได้นี่ อาหารมันไม่ใช่ว่าอร่อยกับไม่อร่อย มันอยู่เพราะว่าถูกปากกับไม่ถูกปาก ถ้าถูกปากก็กินได้ไม่ถูกปากก็ไม่ต้องกินไปกิน ง่ายๆจะ ตอนนี้ชอบอาหารเวียดนามไหม ถูกปาก ถามว่าอร่อยไหมพี่ชอบอาหารไทยมากกว่าอยู่แล้วถูกปาก
ใช่
ประมาณนั้นอร่อย ถูกปากพูดผิด
ถูกปากนะครับ ถ่ายคนอื่นบ้างนะคะโอ้ถ่ายอยู่ครับค่อยๆเบิ้งไปครับค่อยๆไปแต่ละคนนะครับ คุณชอปเปอร์ โอ้ยมาผิดจังหวะอีกหรือเปล่าเนี่ย กับข้าวอร่อยมากครับ <laughs> อะไรนะเจนนี่ กั้งดู กั้งเหลือแต่วิญญาณตอนนี้
อันนี้คืออาหารที่พี่เจนนี่ไปงมมาเมื่อกี้นะครับผมตอนนี้
ใช่ ไปงมมา เพราะว่าวันนี้มาในลุคนักประดาน้ำสาว
ประดาน้ำสาวไง
ตอนเย็นเรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับคุณชอปเปอร์
อะไรนะครับ
ตอนเย็นเราจะแต่งตัวลุคอะไร
ตอนเย็นเราก็น่าจะไม่รู้ชุดเราเอาไว้มาเพราะว่า
อ๋อชุดน้อยนี่คือนุ่งน้อยห่มน้อยหรือเอามาน้อย
ก็ได้
อ๋อ
ต้องรอดูกันเพราะขึ้นกำไร
คืนกำไร
ไม่รู้ว่าขึ้นกำไร
ไลท์อาจจะแดงได้ <laughs> ทำไมเจนนี่ทำหน้าแบบนั้นอ่ะ เจนชอปเปอร์บอกจะเอาแค่สกอตเทปแปะหัวนมออกมา สติสติก่อน
ถ้าซัมเมอร์จะเอาแค่สกอตเทปแปะหัว
อ่า
นิ้วไว้นะคะหนูก็
อ่า
ขออนุญาตก็คือแบบขออนุญาตไม่ใส่อะไรเลยดีกว่า
เอ้ย
ก็คือคนเราเกิดมาก็คือไม่มีอะไรมาอยู่แล้วฉะนั้นก็ตอนที่อยู่จะตายหนูก็ขอไม่มีอะไรไปแล้วกันนะคะ
เนี่ย นี่
ไม่ใช่เหรอ เอายังไม่ ของน้องเป็นสกอตเทปนะคะแปะใช่ไหมของน้องเจนนี่ก็คือเป็นสกอตเทปเหมือนกันค่ะแต่เป็นสกอตเทปใส
น่ากลัวมากแต่ละคนนะฮะ กลัวไหลปิวมากนะครับคืนนี้
ก็บาปเลยอะ แม่อย่าถือสานะแม่แม่ถือสามันจะหนักนะแม่ไม่ต้องถือ นะคิดว่ามันเป็นปุยนุ่นแล้วก็ลอยกลับบ้านแล้วก็ เด็กหัวเด็กมวยก่อนนะแม่
นะ FC บอกว่าลุกนั่ง
ตอนนี้ลุกไปนอนดีกว่า
ลุกไปนอนก่อน
ลุกนั่งไม่นั่ง รอดูว่า กิจกรรมคืนนี้ จะ ร้องไห้หรือ หัวเราะ
หลับ
จบปิดข่าว
อย่างในจักหน่อยนะครับใจเย็นๆเด้อครับ ผู้จัดการรับงานไม่ได้เลยวันนี้นะ แต่ละคนก็จะเมื่อยนิดนึงนะครับอาจจะ เดี๋ยวให้น้องๆกลับไปอาบน้ำนี่ก็สิสดใสขึ้นครับ คุณแม่แซมคุณแม่แซมบอสใช้ฟิลเตอร์อะไรนี่หน้าใสมาก
จริงไหม
<laughs> หน้าสดชื่นมาก
บอสไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์แต่บอสใช้เซรั่มโตเกียว
อีเซรั่มโตเกียวเนาะขายของ แม่ใส่ไม่ใส่ดูแม่ดูหน้าแม่คิงใสมาก
ใส่มากค่ะคืนนี้จะมาถึง
แม่คิงจะแต่งตัวลุคอะไรคืนนี้
ลุกเขาลุง คืนนี้ไอ้คุณจะมาถึงเวียดนามหรือเปล่า
เอาแม่เขาถามว่านัก FC ถามว่านักดนตรีไม่ได้มาหรอครับ
นักดนตรีไม่ได้
จริงไหม
ใช่มี FC ถามว่านักดนตรีไม่ได้มาหรอคะ
นักดนตรีไม่ได้มา
ต้องถามผู้จัดการนักดนตรีนะครับ
นักดนตรีไม่ได้มานะคะ
โอ้อันนี้ผู้จัดการนักดนตรีนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ